ครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผม คลิปนี้ก็ อยู่ที่อู่อีติเมะครับผมแต่อีติเมะไม่อยู่ครับอยู่แต่ช่างค้าครับ อีติเมะไปลงทรายแล้วเกิดอุบัติเหตุสายพานขาดยกดัมไม่ได้นะครับก็ซ่อมอยู่ก็วันนี้วันอาทิตย์ครับผมที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้านะครับผมก็ ช่างค้าก็ ทำงานคนเดียวครับ รวยคนเดียวครับวันนี้ลูกพี่ไม่แบ่งครับเดี๋ยวลองไปดูครับงานอะไรครับ นี่ครับ Isuzu All New D-Max กำลังแปะกระดาษครับ ส่วนนิสสันอเมร่านี่เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วนะครับนิสสันอเมร่า คันนี้รถเต็นท์นะ
เป็น
อันนี้รถเต็นท์นะครับเก็บสีนิดเดียวนะครับ อันนี้รถรถบ้านครับ ทำให้ซ่อม
บ้าน
เปลี่ยนฝาท้ายแล้วก็นี่ครับร่องรอยอารยธรรม ที่เดี๋ยวทำสีนะครับผมก็ เดี๋ยวก็พ่นแล้วครับอีกแป๊บนึงกำลังแปะกระดาษครับ โดยฝีมือช่างค้าครับ ทำคนเดียวครับรวยคนเดียว
ทำคนเดียวรวยคนเดียวครับ
ลูกพี่ไม่อยู่
เดี๋ยวตัดเสาอู่ขายแล้วพี่ไม่อยู่
อืม ช่างค้าจะตัดเสาอู่ขายแล้วครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับรถเสียโน้ตครับผมเสียโน้ตตาลันน้ำซิ่งครับปู่ลันน้ำซิ่ง มายกเปลี่ยนกระบะใส่กระบะเลดก็เลยทำสีไปเลยครับทั้งคัน ก็มานี้ฝั่งนู้นก็มีงานให้ลองไปดูนะครับ อันนี้ฝากระโปรงไซโคนตะลันนะครับ ปู่ลันน้ำซิ่ง หรือเสียโนตทูคานะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ อัปเดตคลิปนะครับผม พอดีมาซ่อมเก๊ะ ก็เลยถ่ายคลิปครับนี่ครับ ที่ยังตกค้างอยู่นะครับผม ยังไม่ได้ส่งงาน นู่นครับ จอดเรียงรายนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ บรรยากาศ งานในอู่ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ก็ทำครับกระเหลือกกระหลนการช่างครับ วันอาทิตย์ก็ทำครับวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดครับ เสียครับทำครับช่างครับทำ ก็วันนี้ช่างครับลงมือสองคันนี้ครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เสร็จก็พักกินข้าว แต่นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับแต่ช่างครับเร่งงานให้เสร็จครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม อยู่อู่อิติเมะเขาไผ่ เจ้ากะทิก็นู่นครับอยู่ในป่ายางซ่อมเกะแล้วครับก็รอให้กาวแห้งครับ นู่นครับ ครับยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ ทำคลิปอัปเดตครับผม จะได้มีคลิปลงให้ดูนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินพระสามสามครับผมแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมตอนนี้ยอดก็ห้าร้อยสิบหกคนแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมอุบัติเหตุ หรือไปช่วยเหลืออะไรตรงไหนยังไงนะครับผมไปส่งผู้เสียชีวิตก็จะพยายามทำนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ